เดี๋ยวต้องดูสกิลของก่อน มันอัพมันมันใช่เล่นสายไฟนี่
โอ้ยชนกวางแล้ว
มากนี่คืออย่างวะ เอามาเล่นสายชิ่งไปซะงั้น
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ก็ต้องไปแปลว่า มันอัพนี่หนึ่งสองสาม ต้องไปเปิดเห็นช่องหนึ่ง เดอะทีเอ เคลียร์เดอะทีเอกะอันนี้เคลียร์อย่างไร ซีโร่ซิกมา ต้องไปเคลียร์ก่อนนะกู
อีเวนต์อีเวนต์
ซีโร่ซิกมาให้ก่อน
โอ้โห
นี่ออกไป
รถใหญ่มาก
มันน่าจะงงวะ
งงก่อน
แบบ เปิดพร้อมกันเลย ขนาดปรับจอหน่วยยังหน่วงอยู่เลย หน่วงกันนี้อ่ะหัวใจเป็น ที่เกมเนี่ย เน็ตมัน น่วงหน่วง จอ มาโหไปก่อน ตัวแมน อืม
แล้ว อีเวนต์ได้ของนะ นี่ไง
เดียวเลนเดอร์เก้าสิบแปด ที่เหลือปิดหมดแล้วนะ ยังแรงอยู่เลย ดูโอแอคชั่นเพอร์มิชั่น
โอเครถจอดแล้ว
ตรงไหนที่ควรปิด
โอเค เสร็จสิ้น แค่สามร้อยกว่าเองเหรอ นิดเดียวเนี่ย
ไอ้เหงา
โอเค
ได้เลย
นี่เป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆครับผม ไล่เก็บของเล็กๆน้อยๆในเกมวันฮิวแมน
แรงบอกว่า
น่าจะเป็นเก็บ
แรงเกินอ่ะ
แต้ม เอาไปแลกของครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว
ตั้งจอมันสามภาพมันเบลอเว้ย
เดี๋ยวเราไปเก็บ อีเวนต์หน้าต่อกันนะครับผม ปับปับ
เออ